รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการคิดดีทำดี ความรักและความผูกพันระหว่างคนกับสุนัข ถือว่าเป็นสิ่งที่สามารถพบเห็นได้ทั่วไป แต่ความรักและความผูกพันระหว่างคนกับสุนัขนับพันตัวคงหาดูได้ไม่บ่อยนัก ดังเช่นสิ่งที่คิดดีทำดีนำเสนอคุณผู้ชมในวันนี้ครับ
ไปเก็บตามซอยมาบ้างเพื่อนฝากมาบ้าง แล้วก็ ในบ้านตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ก็รวมแล้วเกือบหกเกือบเจ็ดสิบ ค่ะก็มาอยู่ แต่แล้วก็ คนเขาคนเขาก็รู้ว่าที่ไหนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเขาชอบเอาไปปล่อย อ่าพอจนป้าเนี่ย ก็จะช่วย
จะมีใครรู้ไหมนะ พลังงานที่ใครใช้กันมากขึ้นเรื่อยๆแล้วใครนะ ที่คอยดูแลจัดการพลังงานให้เราใครกันนะที่คอยใส่ใจนึกถึงทุกคน ใครนะที่ตือรือร้นจัดการพลังงานให้พวกเราอย่างทั่วถึงพอเพียง
กกพคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานอยู่เคียงข้างกิจการพลังงานไทยใส่ใจผู้ใช้พลังงาน
ไม่ต้องถึงไฟแดงไฟเหลืองผมก็จอดแล้วครับ
ไม่ต้องเมาครับ แก้วเดียวผมก็ไม่ขับแล้วครับผมจะไม่ขับรถเร็วเกินกำหนดครับ
ป้าจะข้ามสะพานลอยถึงจะเหนื่อยแต่ก็ปลอดภัยค่ะ
หนูอยากให้ผู้ใหญ่ทุกคนทำตามกฎจราจรค่ะ
ร่วมกันตั้งปณิธานรักษาวินัยจราจรเพื่อในหลวงของเรากับโครงการถวายปณิธานล้านหัวใจรักวินัยจราจรผ่านห้าช่องทางโดยกรุงเทพมหานคร
เราคือนักบุกเบิก เราใช้ศรัทธาเป็นแรงขับเคลื่อน เราขุดเจาะทุกอุปสรรค เราไม่ยอมแพ้ข้อจำกัดใดๆ เราเอาความหวังของคนไทยเป็นแรงผลักดัน เรามีความรุ่งโรจน์ของประเทศเป็นจุดหมาย เราบุกเบิกขยายแหล่งพลังงานของไทยไปทั่วโลก เพื่อคนไทย มีพลังงานใช้ไม่รู้จบปตท.สผ.สำรวจและผลิตปิโตรเลียม นักบุกเบิกแหล่งพลังงานระดับโลกของไทย
จะมีใครรู้ไหมนะ พลังงานที่ไทยใช้กันมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วใครนะ ที่คอยดูแลจัดการพลังงานให้เรา ใครกันนะที่คอยใส่ใจนึกถึงทุกคน ใครนะที่ตือรือร้นจัดการพลังงานให้พวกเราอย่างทั่วถึงพอเพียง
กกพคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานอยู่เคียงข้างกิจการพลังงานไทยใส่ใจผู้ใช้พลังงาน
สวัสดีค่ะ วันนี้พาวและรายการคิดดีทำดีพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บ้านของคุณป้าท่านหนึ่งค่ะ คุณป้าท่านนี้นะคะ มีความรักและความเมตตาต่อสัตว์มากโดยเฉพาะน้องหมาค่ะเพราะที่บ้านของคุณป้านะคะ มีน้องหมามากกว่า หนึ่งพัน ตัวเลยล่ะค่ะ ใจดีแบบนี้นะคะพาวก็เลยอยากทำความรู้จักกับคุณป้าท่านนี้แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับท่านกันค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้พาวก็เจอคุณป้าแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปคุยกับคุณป้ากันเลยดีกว่าค่ะ ป้าใจดีจังเลย มีน้องหมาตั้งพันกว่าตัว คุณป้าชื่ออะไรคะ ช่วยแนะนำกับคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยได้ไหมคะ
ชื่อป้าสำรวยโตพฤกษาค่ะ
อืม แล้วเดี๋ยววันนี้พาวจะขอเป็นอาสาสมัครช่วยป้าสำรวยเนี่ยดูแลน้องหมาทั้งหมดเลย เราเริ่มทำอะไรกันดีจ๊ะ
ก็ตอนนี้กำลังอาบน้ำให้หมาอยู่ เมื่อกี้ป้าก็เป็นคนช่วยกันจับ
อ๋อ
เพราะว่าบางตัวมันดื้อต้องป้าช่วย คนอื่นจับจะไม่ค่อยได้
อ๋อ เพราะว่าป้าเป็นแม่ใหญ่ใช่ไหม
จ้ะ
น้องหมาฟังป้าใช่ไหมจ๊ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็ไปอาบน้ำก่อนใช่ปะคะ
จ้า จ้าลูกจ้า
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะคะ แล้วก็ช่วยคุณป้าอาบน้ำน้องหมากันค่ะ ไปกันค่ะ หลังจากที่เราอาบน้ำให้น้องหมาเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้พอก็ตามป้าสำรวยเข้ามาในโรงครัวค่ะ ซึ่งเราจะเข้ามาคลุกข้าวให้น้องหมาทานกันค่ะ เดี๋ยวเราไปคลุกข้าวให้น้องหมากันค่ะ หลังจากที่เราได้ไปลุยกิจกรรมมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะพอได้ไปช่วยคุณป้าสำรวยเนี่ยดูแลน้องหมามาโอ้โหบอกเลยนะคุณผู้ชมว่าวันนี้พอต้องขออนุญาตมอมแมมวันหนึ่งแล้วกันแต่ก็สนุกมากๆเลยทีนี้คุยกับคุณป้าว่าคุณป้าเริ่มเลี้ยงน้องหมามาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วจ๊ะ
ป้าเลี้ยงมาก็ประมาณสามสิบปีแล้ว
แล้วตอนเริ่มต้นเป็นยังไงจ๊ะอยากให้ป้าสำรวยเล่าให้ให้พอกับคุณผู้ชมฟังหน่อย
อ๋อตอนเริ่มต้นเหรอป้าก็เป็นคนใจสงสารสัตว์อยู่แล้วไม่ว่าสัตว์ชนิดไหนป้าสงสารหมดไปเจอหมาที่ไหน โดนรถชนขาแข้งหักหรือ เป็นอะไรทุกพลภาพหูตาถลนอะไรโดนรถชนน่าสงสารป้าก็พาไปหาหมอ
แล้วตอนแรกที่ป้าย้ายมาอยู่ที่นี่มีกี่ตัวจ๊ะแล้วตอนนี้มันเพิ่มจำนวนมากขึ้นน้อยมากน้อยแค่ไหน
ตอนนั้นป้าย้ายมาไม่ถึงเจ็ดสิบหรอกลูกหกสิบกว่าตัว
โอ
ไปเก็บตามซอยมาบ้างเพื่อนฝากมาบ้าง
้
แล้วก็ ในบ้านตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างพอหมาแมวอยู่ที่เนี่ยเป็นพันตัวเลย
ค่ะ
ชาวบ้านแถวเนี้ยเขารู้สึกยังไงบ้างจ๊ะ
เขาก็ไม่ค่อยชอบป้าเท่าไหร่ค่ะเขาก็ละขับไล่ป้าเหมือนกัน
ที่นี่แล้วนะคะที่
จ้าจ้าเขาก็ขึ้นมาเขาว่าหมามันเยอะเสียงดัง
อืม
แล้วทำให้วัดเนี่ยไม่ค่อยมีคนมาทำบุญเพราะเขาว่าหมามันยุ่งแล้วเขาก็อยากให้ป้าย้ายไปป้าก็รับปากชาวบ้านว่าจะไปแต่ป้าก็ไปไม่ได้เพราะมันไม่มีทุน
อ๋อ อื
ไม่มีตังไปซื้อที่ไม่มีปัญญาที่จะปลูกโรงปลูกเรือนอะไรให้มันอย่างเงี้ย
ม จ้ะ
ป้าก็ทนอยู่ชาวบ้านเขาก็เลย เห็นป้าไม่มีหนทางไปไหนเขาก็เลยใจเย็นๆไม่อยากว่าป้ามากอะไรเงี้ยแต่ก็ชาวบ้านนี่ก็ เอามาให้ป้าเลี้ยงอยู่ป้าก็ไม่ได้บ่นอะไรหรอกค่ะบางคนก็ ว่าหมามาจากไหนไม่รู้ ไปไล่กวดไก่บ้านเขาป้าก็ไปเอามา
อ
แต่บางทีก็เป็นหมาเขาเองก็มีแต่เขาไม่อยากเลี้ยงพอท้องแล้วเขาบอกว่า
ืม
ให้ป้าไปเอามาเลี้ยงหน่อย แต่ป้าพอเวลามีหมอมาทำหมันนะป้าก็จะบอกผู้ใหญ่บอกอบตอะไรไปว่าบ้านใครมีหมามีแมวให้เอาขึ้นมาทำหมันนะเดี๋ยววันไหนหมอมาอะไรเงี้ยก็บอกเขาไปเรียบร้อย แต่
อืม
ใครไม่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 เอาขึ้นมาให้ป้าก็ ลงไปเอาเองให้เด็กเอากรงไปใส่มา
จ้ะ
ไกลถึง วิหารแดงไกลถึง นครนายกถึงไหนๆป้าก็ไปช่วยมาเยอะแยะเลยค่ะ
นอกจากที่จะดูแลน้องหมาที่อยู่ในบริเวณของบ้านป้าเองแล้วก็ยังไปดูแลน้องหมาในชุมชนที่อยู่ใกล้ๆตรงนี้ด้วยใช่ป่ะจ๊ะ
นี่ก็ไม่ถึงขั้นว่าดูแลหรอกค่ะหมายความว่าไปบอกให้เขาเอามาทำหมันแล้วก็ให้เขาช่วยเลี้ยงถ้าทำหมันแล้วก็ให้ช่วยเลี้ยงนะแต่บางคนก็ไม่เลี้ยงหรอกค่ะเอาไปแลกถังเวลารถเอาถังมาแลกหมานะก็แลกไปหมดจ้ะ
อืม อ๋อ
แล้วเขาก็ชอบโยนยาเบื่อให้หมากินด้วยป้าก็สงสาร
อืม
บางตัวหมามันน่าสงสารมันโดน รถแลกถังมามันนั่งตาปริบๆอยู่ในรถนะมันวิ่งตามกันมารถสามคันรถปิกอัพแต่สองคันนะเต็มแน่นเลย
อ๋อ จ้ะ
ถ้าหากว่ามันหยุดนี่ป้าก็คงไม่มีปัญญาจะถ่ายหรอกนะเยอะ
อืม
นี่อีกคันที่มีสี่ตัวนะหยุด ป้าก็เลยขอถ่ายมาว่า ขอถ่ายหมาสี่ตัวนี้ขึ้นไปเลี้ยงหน่อยนะ ว่าให้ไม่ได้หรอกป้า เท่าแก่เขานับมาแล้วถังกี่ใบแลกหมาได้กี่ตัว แล้วป้าก็บอกขอเบอร์โทรศัพท์เท่าแก่หน่อยสิก็คุยกับเขา
อืม จ้ะ
เราก็บอกเอาตัวละสามร้อยห้าสิบ ป้าก็ต่อเขาเหลือสามร้อยได้ไหมเขาก็ให้ก็แล้วขึ้นมา
อืม ก็ได้หมากลับมาสี่ตัวช่วยชีวิตมันเนาะเราเสียตังค์ไปพันสองเนาะก็ช่วยมัน
จ้ะ จ้าจ้า จ้า
ประทับใจป้าเพราะป้าแกจะแกจะแบบไม่รังเกียจหมาทุกตัวละค่ะหมาขี้เลื้อนหมาอะไรแกจะแกจะคอยดูแลคอยเอาใจใส่มันเราก็มองเห็นจุดนั้นเราก็เลยบอกเออขนาดที่ว่าป้าแกยังแบบว่าหมาขี้เลื้อนหมาอะไรแกยังทำแบบว่าเหมือนลูกเหมือนอะไรดูป้าแล้วก็เลยเกิดรักแล้วก็หมามันก็แบบมีความซื่อสัตย์นะคะก็เลยรัก
ทีนี้ถามถึงเรื่องภาระค่าใช้จ่ายหน่อยจ้ะป้าเพราะว่าเท่าที่เราเข้าไปดูทำกิจกรรมเนี่ยอาหารน้องหมาเนี่ยก็ถือว่ากินดีอยู่ดีสมบูรณ์น้องหมาทุกตัวที่นี่นะคะบอกได้เลยค่ะคุณผู้ชมว่าดูสุขภาพดีแล้วก็อ้วนมากเลยทีนี้ภาระค่าใช้จ่ายเยอะไหมจ๊ะป้า
เดือนละสามแสนค่ะ
อุ้ยสามแสนนี่เยอะมากเลย
ค่าไฟก็เดือนหนึ่งเป็นหมื่นค่ะเพราะป้าต้องดูดน้ำใช้ทั้งวัน
อ๋อคอยทำความสะอาดใช่ป่ะจ๊ะ
ดูดน้ำบาดาล จ้าต้องใช้น้ำทั้งวันนะคะแล้วก็ มันกินอาหารเม็ด ถุงละยี่สิบกิโลนะวันละเก้าถุง
โอ้โห
จ้าแล้วก็ยังมีข้าวอีกแล้วก็โครงไก่ วันละสามสิบกิโลโครงไก่บดต้มใส่น้ำเยอะๆ
คือก็แล้วแต่ด้วยว่าจะมีใครมาบริจาคอะไรน้องหมาก็จะได้กินอย่างนั้นเนาะ
จ้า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 
แล้วค่าใช้จ่ายสามสามแสนต่อเดือนนี่ถือว่าเยอะมากปีปีหนึ่งนี้ก็ถือว่าเป็นเงินที่เป็นเงินที่แบบก้อนใหญ่มากๆเลยแล้วตรงเนี้ยค่ะเคยมีปัญหาบ้างไหมจ๊ะว่าหาเงินไม่พอหมุนไม่ได้
เยอะค่ะลูก มีลูกมีก็ติดหนี้ค่าข้าวสารติดหนี้ค่าอาหารติดหนี้เป็นแสนแสน
อ๋อแต่ว่าเขาก็ยังเข้าใจป้าเนาะ
ค่ะ จ้าจ้าจ้าเขาให้ป้าอ่า
ก็ยังดีที่เขาว่ายังเมตตากับเราเมตตากับน้องๆอยู่
จ้า จ้า
ทีนี้ถามถึง คือมันก็มีเรื่องเงินเรื่องอะไรเยอะแยะมากมายชาวบ้านตรงเนี้ยค่ะมันก็บั่นทอนจิตใจเราพอสมควรเนาะป้าเนาะแล้วเราเอากำลังใจมาจากไหนอาจารย์ในการจะดูแลน้องหมาเหล่านี้
ค่ะ จ้า อ๋อป้าก็ไม่มีอะไรหรอกลูกป้าก็คิดว่าตั้งแต่เลี้ยงมา อยู่ตรงนี้มาสิบสามปีย่างเข้าสิบสี่เนี่ยมันก็มายังไม่เคยถึงขั้นอดตายเลยนะพอเราลำบากเนี่ยเราออกสื่อไปก็มีคนช่วยเหลือเราคนใจดีก็มีเยอะค่ะ แล้วก็อยู่ได้สบายไปพักหนึ่งแล้วยังติดหนี้ร้านหมอสองปีเงี้ยห้าหมื่นฝ่าป้าก็เพิ่งไปจ่ายผ่อนให้หมอ
อืม อืม
อ่า
อ๋อ ก็พูดได้เลยว่ากำลังใจที่ป้าได้รับก็เหมือนมาจากคนคนผู้ชมคนดูที่พอได้รับข่าวสารได้เห็นภาพของน้องหมาเห็นภาพการทำงานการทุ่มเทของป้าแล้วก็เป็นเหมือนทานน้ำใจที่ช่วยกันอย่างนี้ใช่ไหมจ๊ะนี่ก็คือกำลังใจที่ทำให้ป้าอยู่ได้
จ้าจ้า จ้า ค่ะใช่ค่ะ ค่ะป้าก็อยู่ด้วยเงินบริจาคทางนั้นเลยค่ะเพราะว่าตัวป้าเองก็หมดตัวแล้วเพราะว่าป้าก็มีทุกอย่างก็ขายหมดให้
อืม ค่ะ
เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวหมด
อื
ค่ะ
มป้าเราป้ามองอนาคตของน้องหมาอย่างนี้เป็นยังไงบ้างจ๊ะป้าจะแบบเออเลี้ยงเขาไปอีกนานแค่ไหนหรือว่าจะมีการแบบว่าให้มีใครมาอุปถัมภ์น้องหมาไหม
อยากค่ะอยากให้มีคนอุปถัมภ์เพราะว่าป้าก็สุขภาพไม่ดีไม่รู้จะเลี้ยงเขาได้กี่วันนะคะ บางทีมีคนโทรมาฝากหมาหลายๆตัวป้าก็บอกโหป้าเกินกำลังป้าเลี้ยงไม่ไหวหรอกเพราะว่าป้าก็ไม่มีตังค์จะให้มันกินด้วย อ่าแล้วก็ ป้าก็เลี้ยงมันเดี๋ยวนี้ก็สุขภาพไม่ดีเหมือนเมื่อก่อน แย่แต่ทำด้วยใจล่ะค่ะก็ทำไปจะสงสารมันไม่รู้ทำไง
จ้ะ อืม
ช่วยช่วยเหลือไป
แล้วอย่างมีคนมาขอน้องหมาไปป้าจะไว้ใจเขามากน้อยได้แค่ไหนคะเรามีการแบบเออโทรไปเช็คไหมว่าเออหมาเรายังอยู่ดีหรือเปล่า
โทรค่ะต้องขอเบอร์โทรศัพท์ขอที่อยู่บางทีป้าย่องไปเงียบไปเยี่ยมไปแอบดู
อืม
ป้าเห็นเขาล่ามหมาไว้ใต้ถุนแฉะแฉะป้าเอากลับคืน ยุงกัดหน้าตามีแต่แผลหูตาเนี่ยเต็มไปด้วยแผลนั้นเลยโดนยุงกิน
อ๋อ อืม
ทุกวันนี้หมาป้าป้าคิดว่ามีความสุขนะคะ พอเห็นป้าสำรวยเดินออกมาเห็นป้าเดินออกมาเนี่ยเขาจะมีความสุขเขาจะดีใจ วิ่งรับต้อนรับที่ดูป้าเข้าบ้านเขาก็เข้าป้าออกเขาก็ออกอยู่นี่ตลอดทั้งวันเลยค่ะหายใจออกมีแต่หมากับแมวไปช่วยพวกเขาแล้วป้าก็ดีใจเท่านั้นเองความสุขของป้าคือมีแค่นี้เองคืออย่างอื่น
ป้าก็อยากให้เขาเลี้ยงหมา ทุกตัวเลี้ยงแมวทุกตัวไว้จนมันก็อยู่กับเราไม่นานมากเท่าไหร่นะคะถ้าเลี้ยงอย่างดีๆก็สิบกว่าปีเขาก็จากเราไปแล้ว แล้วพอเอามาปล่อยเนี่ยเขาก็คิดถึงบ้านคิดถึงเจ้าของเพราะว่าหมาเนี่ยทุกตัวแมวก็เหมือนกัน มันจะรักบ้านรักเจ้าของในชีวิตของมันไม่มีอะไรหรอกค่ะมีอยู่แค่เนี้ยบ้านกับเจ้าของที่มันชอบ
จะมีใครรู้ไหมนะ พลังงานที่ใครใช้กันมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วใครนะ ที่คอยดูแลจัดการพลังงานให้เราใครกันนะที่คอยใส่ใจนึกถึงทุกคน ใครนะที่ตือรือร้นจัดการพลังงานให้พวกเราอย่างทั่วถึงพอเพียง
กกพคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานอยู่เคียงข้างกิจการพลังงานไทยใส่ใจผู้ใช้พลังงาน
อยากถามเธอ จุดหมาย ของเราคืออะไร
เราคือนักบุกเบิก เราใช้ศรัทธาเป็นแรงขับเคลื่อน เราขุดเจาะทุกอุปสรรค เราไม่ยอมแพ้ข้อจำกัดใดๆ เราเอาความหวังของคนไทยเป็นแรงผลักดัน เรามีความรุ่งโรจน์ของประเทศเป็นจุดหมาย เราบุกเบิกขยายแหล่งพลังงานของไทยไปทั่วโลก เพื่อคนไทย มีพลังงานใช้ไม่รู้จบ ปตท.สผ.สำรวจและผลิตปิโตรเลียม นักบุกเบิกแหล่งพลังงานระดับโลกของไทย
ไม่ต้องถึงไฟแดงไฟเหลืองผมก็จอดแล้วครับ
ไม่ต้องเมาครับ แก้วเดียวผมก็ไม่ขับแล้วครับผมจะไม่ขับรถเร็วเกินกำหนดครับ
ป้าจะข้ามสะพานลอยถึงจะเหนื่อยแต่ก็ปลอดภัยค่ะ
หนูอยากให้ผู้ใหญ่ทุกคนทำตามกฎจราจรค่ะ
ร่วมกันตั้งปณิธานรักษาวินัยจราจรเพื่อในหลวงของเรา กับโครงการถวายปณิธานล้านหัวใจรักวินัยจราจร ผ่านห้าช่องทางโดยกรุงเทพมหานคร
จะมีใครรู้ไหมนะ พลังงานที่ใครใช้กันมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วใครนะ ที่คอยดูแลจัดการพลังงานให้เรา ใครกันนะที่คอยใส่ใจนึกถึงทุกคน ใครนะที่ตือรือร้นจัดการพลังงานให้พวกเราอย่างทั่วถึงพอเพียง
กกพคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานอยู่เคียงข้างกิจการพลังงานไทยใส่ใจผู้ใช้พลังงาน
แล้วนอกจากที่ป้าจะดูแลเอาใจใส่อย่างดีเลยกับหมาในบ้านของป้าเองป้าก็ยังได้ดูแลหมาในชุมชนอีกด้วยใช่ป่ะจ๊ะ
จ้าป้าก็มีหมาบ้านไหนมีหลายตัวเขาเป็นเห็บเป็นเหาป้าก็เอายาไปให้เขาไปใส่ให้เขาเลยบางทีเขาไม่ว่างทำ
อืม จ้ะ
ก็ให้เด็กไปช่วยกันทำแล้วเขามีหลายตัวก็อดอยากป้าก็เอาอาหารแบ่งไปให้บ้าง
อ๋อ
ค่ะ ค่ะ
ก็ดูแลเล็กๆน้อยๆเท่าที่เราช่วยได้เนาะก็เป็นน้ำจิตน้ำใจให้คนที่อยู่รอบบ้าน
จ้า แต่แต่เรื่องทำหมันนี่ทำให้หมดทุกบ้านเลยค่ะไปช่วยมันให้มันไม่มีลูกไม่มีเต้าแล้วเขาจะได้ไม่เดือดร้อน
จ้ะ
เขาก็อยากจะมันจะได้อยู่เย็นเป็นสุขอย่างบ้านหนึ่งมีสองตัวอย่างเงี้ย มันไม่เพิ่มพลเมืองก็อยู่ได้ดีป้าก็จะไปช่วยเอามาทำหมัน
อืม อื
จ้าแล้วก็ป้าก็เสียค่าใช้จ่ายเองป้าก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะ
ม
ป้าก็ทำให้ฟรีหมด
อ๋อ โอ้ยป้า
ไปจับเองด้วยอะไรด้วย
ป้าใจดีมากเลย ดูแลตั้งแต่หมาในบ้านของตัวเองจนถึงแบบว่า
ค่ะ
หมาทุกตัวในชุมชนก็ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเป็นการทำงานเพื่อชุมชนด้วยใจจริงๆเลยนะคะเนี่ย
ค่ะ
อยากจะให้ป้าฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านเกี่ยวกับการเลี้ยงดูแลสุนัขหรือว่าเลี้ยงดูสัตว์เลี้ยงเพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยเขามีหมาน่ารักน่ารักเขาเลี้ยงแต่พอเมื่อหมาเขาโตขึ้นมันไม่ได้น่ารักเหมือนเดิมเข้ามาปล่อยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ จ้ามีเยอะเลยค่ะเอาไม้ป้าก็เยอะ ป้าก็อยากให้เขาเลี้ยงหมา ทุกตัวเลี้ยงแมวทุกตัวไว้จนมันก็อยู่กับเราไม่นานมากเท่าไหร่นะคะถ้าเลี้ยงอย่างดีๆก็สิบกว่าปีเขาก็จากเราไปแล้ว แล้วพอเอามาปล่อยเนี่ยเขาก็คิดถึงบ้านคิดถึงเจ้าของเพราะว่าหมาเนี่ยทุกตัวแมวก็เหมือนกัน มันจะรักบ้านรักเจ้าของในชีวิตของมันไม่มีอะไรหรอกค่ะมีอยู่แค่นี้บ้านกับเจ้าของที่มันชอบอยากให้ช่วยเลี้ยงมันให้ตลอดนะคะสัตว์มันก็ มันสัตว์มันใกล้ชิดมนุษย์ค่ะมันแล้วมันก็ ช่างมาประจบประแจงวันๆก็ไม่ค่อยอยู่ห่างหรอกยิ่งฝนตกฟ้าร้องเสียงดังอะไรพลุเพลอะอะไรเงี้ย มันก็มาอยู่ใกล้ๆเราบางทีป้ารำคาญมัน ป้าบอกว่าไปห่างๆรำคาญเหลือเกินให้วุ่นให้วายไปหมด ป้าก็หนีมันเข้าห้องปิดประตูไม่ให้มันเข้ามันช็อกตายไปตวงอยู่หน้าห้อง
โอ๊ย
มันกลัว อ่ามันกลัวมากตัวมันสั่นหมดเลยถ้าเสียงดังๆ
อื
ค่ะ
ม
เพราะว่าหมาเนี่ยมันก็ต้องการความรักด้วยแล้วมันก็รักเจ้าของด้วยเวลา เราเลี้ยงมันเนี่ยมันก็เป็นเหมือนองครักษ์เลยมีตัวหนึ่ง เจ้าของเขาบอกมันดุมากเขาไม่รู้จะไปไว้ที่ไหนมันกัดเจ้าของ นี่พอมันอยู่กับป้ามันก็ไม่เคยกัดใครเลยมันก็รักป้า มันก็เฝ้าป้าอยู่ทุกเวลาป้าจะเดินไปป่าไปไหนมันก็ตามไปด้วย
อืม จ้ะ
ป้าไปเป็นองครักษ์มันคอยดูอะไรต่ออะไรให้ป้า อ่า
อืมก็เป็น ข้อคิดดีๆนะคะคุณผู้ชมว่า
อ่า
น้องหมาทุกตัวเนี่ยเวลาเราเลี้ยงเขาแล้วเนี่ยเขาก็จะจงรักภักดีแล้วก็ซื่อสัตย์กับเรามากเพราะฉะนั้นนะคะอย่าทิ้งเขาเลยเนาะและที่สำคัญเนี่ยน้องหมาแบบว่าเป็นสัตว์ที่น่ารักอะเวลาพอมองตาเขาที่ไรนะพอจะรู้สึกแบบว่าทำไมเขาน่าสงสารตาเขาแป๋วมากเลยต้องขอขอบคุณคุณป้ามากๆเลยนะคะที่มาพูดคุยกับพาวทำให้คุณผู้ชมกับพาวเนี่ยได้เข้าใจธรรมชาติของสุนัขมากขึ้นได้เข้าใจเรื่องราวของน้องหมาที่นี่มากขึ้นแล้วก็พาวอยากจะขอเป็นกำลังใจให้คุณป้านะคะให้คุณป้าสู้ต่อไปนะคะวันนี้ขอบคุณคุณป้ามากค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า จ้า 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 จ้าป้าขอบพระคุณนะคะลูก จ้าจ้า
เป็นยังไงกันบ้างคะกับเรื่องราวที่วันนี้รายการคิดดีทำดีได้นำเสนอไปวันนี้เผารู้สึกประทับใจมากค่ะกับความรักความเอาใจใส่ที่คุณป้าเนี่ยได้ดูแลน้องหมาที่นี่นะคะเผาเชื่อว่าวันนี้รายการคิดดีทำดีจะมีแง่คิดดีๆสำหรับคนที่รักสัตว์และก็เลี้ยงสัตว์ค่ะวันนี้เผาขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
คือแบบถ้าเรามีหมาสักตัวหนึ่งมันก็เหมือนลูกอะค่ะถ้าเราให้ความรักความเอาใจใส่เขาก็จะรักเรา ถ้า บางทีบางทีหมาบางคนที่เขาไปเจอหมาตัวเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะไปเลี้ยงพอโตขึ้นมามันดื้อหน่อยเขาก็จะมาทิ้ง มันถ้ามาทิ้งณจุดตรงนั้นแล้วหมาแบบ เราก็อยากจะให้เขารักรักแล้วก็ดูแลหมาที่เขาซื้อมาเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่น่าที่จะปล่อยให้เป็นภาระ ของคนอื่นเขาอะค่ะ
คนที่ดูแลสุนัขก็ส่วนมากอยากให้ทอดทิ้งเขาแล้วก็ถ้าไม่ถ้าไม่มีกำลังเลี้ยงก็ไม่ต้องเรียกจำนวนมากก็แค่เลี้ยงแค่ตัวสองตัวก็พอ ก็อยากให้ คนทั่วไปหรือว่าคน เดินผ่านเห็นอะไรเงี้ยไม่อยากให้รังแกสุนัขหรืออย่างเช่นเขาจะเป็นขี้เรื้อนหรือว่าเป็นโรคมะเร็งอะไรก็ตามหรือว่าเหม็นเน่าอย่างเงี้ยค่ะไม่อยากให้โดนเอาน้ำสาดหรืออะไรขับไล่เขาอยากให้เขาอยู่เหมือนแบบ อยู่ตามวัดตามอะไรอยู่ให้ตามปกติไม่ต้องไปขับไล่เขาย้ายถิ่นฐานเขาอย่างเงี้ยเขาอยู่ที่ไหนก็ให้อยู่ที่เดิมแล้วก็ให้รักเขามากๆแล้วก็ถ้าเป็นหมาบ้านก็อยากให้เขาดูแลไม่อยากให้ทอดทิ้งเนี่ยค่ะ
ที่ตรงนี้คือพื้นที่มันแคบแล้วป้าก็ไม่มีเงินทุนที่จะสร้างให้มันดีมันก็เลยมีแต่ความสกปรกความเลอะเทอะหมาไม่เป็นระเบียบเพราะว่ามันไม่มีคอกไม่มีพื้นที่แล้วก็ป้าก็ไม่มีเงินสร้างด้วยค่ะก็เลยเราก็เลยอยู่ตามยถากรรมแบบมาก็อยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นอะไรบางทีกรงเราก็ป้าแกก็ไม่เคยซื้อหรอกค่ะบางทีคนใจบุญเขาก็บอกว่าหมาเขาตายอย่างเงี้ยเขาก็ให้ไปเอากรงอะไรอย่างเงี้ยป้าแกก็จะไปเอาอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าสร้างขึ้นมาเองป้าแกก็คือไม่มีค่ะแกก็จะ พอได้ตังมาแกก็จะคอยแต่ซื้ออาหารหมายารักษาหมาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีความรักใดในโลกใบนี้ สวยงามเท่ากับความรักที่ไม่ต้องการสิ่งตอบแทน ดังเช่นตัวอย่างความรักของคุณป้าสำรวย ที่มอบให้กับสุนัข เพื่อหวังแต่เพียงว่าสุนัขที่ได้รับการดูแลจากเธอ จะต้องมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และจะไม่เป็นสุนัขจรจัดที่เป็นปัญหาของสังคมค่ะ
ความเสียสละของเธอในวันนี้ก็คงจะเป็นข้อเตือนใจให้กับคนไทยอีกหลายคนในการที่จะลุกขึ้นมาทำความดีกันนะครับ วันนี้คุณทำความดีแล้วหรือยังครับ สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะน้องหมาตัวนี้นะคะ ชื่อน้องปืนค่ะ น้องเขาป่วยเป็นมะเร็งที่จมูกค่ะ และตอนนี้นะคะมะเร็งก็ลามไปหมดเลย ทั้งจมูกทั้งหน้า และตอนนี้น้องเขาตาบอดด้วยละค่ะ แต่น้องปื๊ดเนี่ยถึงจะป่วยนะคะ แต่ก็ยังดุอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรารักษาเนี่ยจะต้องใส่ ผ้าครอบปากไว้น้องเขาจะได้ไม่กัดค่ะน่าสงสารมากเลย แขนก็เป็น หมาเราก็เป็นแล้วเหรอ เออไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาแป๊บเดียว อาหารของน้องหมาค่ะที่เมื่อกี้เผาเขาไปช่วยคุกในครัวโอ้มีคนอยากกินแล้วอ่ะกินเลยมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมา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  เร็ว